สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยาสองห้าหกสามนะครับ เราไม่ได้ออก YouTube กันหลายวันแล้ว ก็เลย กลัวสมาชิกจะเหงานะครับ ไม่มีอะไรดู ก็ช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็คือ เอ่อ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยกง DK บางบอนมีเป้าหมายว่าจะต้องเปิดทางนะครับวันศุกร์ ตอนเช้า นะครับ ก็จะไปเปิดระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ตอนนี้ก็กำลัง ติวเข้มกับบรรดานักบินทั้งหลายนะครับ ให้บินได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็บินเมื่อเช้าบินไปรอบแล้ว บินใช้รีไซเคิลเอาบินใครลงมาก็ปล่อยอีกรอบปล่อยอีกรอบวน แต่ตัวที่บินยืนพื้นอยู่ชั่วโมงก็มี เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่ยอมลง ไอ้ตัวที่ลงก็คือพวกนกแก่บ้างนกติดเข้าคู่บ้างอะไรบ้างนะครับ บินไปเมื่อเช้านี้ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบนาทีเดี๋ยวจะปล่อยอีกรอบนะครับ ต้องเคี่ยว เหมือนกะทิต้องเคี่ยวให้ข้นก่อนเปิดทางนี่ไม่ได้หรอกนะครับ ทำเป็นล้อเล่นไม่ได้ เพราะเราเปิดทางนี่เราเปิด เราเปิดเปิดยาวนะครับไม่ใช่มาเปิดกันแค่ เอ่อ เอ่อราชพฤกษ์หรือว่าแค่พระรามห้าไม่ได้นะครับ การเปิดทางนกระยะใกล้ๆอย่าคิดว่าปลอดภัยนะครับ นกชน เจอมาทุกที เมื่อ หลายปีก่อนมีอยู่ครั้งไปปล่อยแถวราชพฤกษ์ ไปลองดู ปรากฏว่าปล่อยเป็นเข่งด้วยนะ ปล่อยตรงไอ้ ไอ้ ไอ้ทางต่างระดับ แถวนั้นนะนะครับเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ห่างก็ประมาณสิบโล ปรากฏว่านกกลับมาเนี่ย มีทั้งแหกมีทั้งชน มีทั้งปีกเจ็บ สี่ห้าตัวนะครับ เราก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ซ้อมแบบ เราว่าเราซ้อมใกล้ๆเราซ้อมให้นกปลอดภัยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยตรงกันข้ามผลออกมาตรงข้าม ตอนหลังก็หันไปเปิดทางแถว บางบัวทอง ก็ประมาณสามสิบ สามสิบโล สามสอง สามสามโลเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ เริ่มดีขึ้นมาหน่อย ก็ยังมีเฉียวชน เฉียวชนให้เห็นนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยใกล้ๆ พอสุดท้ายเลย ตั้งปณิธานว่าไม่ไหวแล้วปล่อยนกใกล้ๆเนี่ย ปัญหาเยอะ นกชนซะเป็นส่วนใหญ่ ระยะหลังๆนี่หลายๆปีหลังนี่ประมาณสักห้าปีสิบปีเนี่ยก็ไปปล่อยทีเดียวเลยนู่นปลาช่อน เขาเรียกปลาช่อน พวกเลี้ยงนกก็จะรู้ดีนะครับ ขับเส้น กาญจนาภิเษกตรงไปผ่านบางบัวทองตรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยเข้าขาหมูบางหว้าไป ครับเลยไปหน่อย นะครับ ก็จะถึงเขาเรียกว่า แม่ลาปลาเผาหรือว่าเป็นรูปปลาช่อนตัวใหญ่ๆที่มีน้ำพ่นนะครับอยู่ขวามือนั่นแหละเข้าไปด้านหลังเนี่ยจะมีที่ปล่อย ไป อ่า ไปเปิดทางครั้งนี้เห็นที่ว่าจะไปด้วยก็มี สารวัตรเก็ตนะครับ แล้วก็ลูกกอก กรงมีสองชั้นก็ก็พอดีนะครับสองกรงรับคนอื่นไม่ได้อีกแล้วก็ได้แค่นี้แหละ นะครับ ก็รีบไปกระตุ้นนกก่อนเปิดก่อนเพราะว่า ตอนนี้โขงเขายังไม่จบ ตัวผมเองเนี่ยซ้อมเสร็จผมก็ต้องขึ้นรถ โขง เอฟ เค นะลูกกอกกับเก็ตก็เหมือนกันก็ขึ้นรถโขงกันทุกคน แต่ช่วงนี้สายใต้มันยังไม่จบ นะครับ โขงเขาก็ต้องมีภาระซ้อมบ่ายซ้อมเช้าซ้อมบ่ายซ้อมเช้านะครับ เพราะว่าอีกสองป้ายหลังนี่โขงมีทีเด็ดอยู่แล้วนะครับ ทางไกลเนี่ย ไม่เป็นรองใครแล้วครับตอนนี้โขงเขาเลี้ยงได้มาตรฐานแล้ว ซ้อมดี นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะโชว์เอามาอวดสมาชิกก็เอาสีนวลแล้วกันนะครับ สีนวลหลังจากที่ก้านปีกอ่า ตอนฉีดยานะไปจับปีกมันผิดท่า กระดูกปีกหักตอนนี้หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ หายดีละ ผุดพองผุดพองสีผุดพอง เนื้อก็โอเคแล้วนะครับ เนื้อใช้ได้ละ สีสันออกมาดีละ แต่ก็ยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ นกเนี่ยเราสังเกตถ้านกพร้อมนกฟิตเนี่ย เราไม่ต้องดูอะไรมากหรอกหนึ่งสังเกต ดวงตา ดวงตานกจะวาวไม่มีฟองอากาศในตา สังเกตตานะ อันดับที่สองคือขน ปีกเริ่มมีแป้งขึ้นนะครับ มีแป้งขึ้นตามปีก นะครับ ไม่เหนียว ผิวจับแล้วลื่นจับแล้วแป้งติดมืออะไรข้อที่สอง ข้อที่สามคือ เนื้อ นกเนื้อจะเริ่มเป็นสีชมพูนะครับ ถ้าเนื้อสีคล้ำนี่ยังไม่ฟิตนะ ต้องออกเป็นสีชมพูแล้วเนื้อค่อนข้างจะ เต็ม นะครับ จะดูตอนไหนดูตอนที่นกบินเสร็จแล้วกินข้าวแล้วเรามาจับดู ไม่ใช่ว่าดูนกบินลงมาเสร็จแล้วมาจับดูตอนนั้นเนื้อมันจะยุบ นะครับ พอนกบินเป็นชั่วโมงเนี่ยแล้วมาจับดูเนี่ยเอ๊ะทำไมนกเนื้อไม่ขึ้น นะครับไม่ใช่ ดูยังไม่ถูกจังหวะ ให้มันลงมาแล้วกินน้ำกินข้าวกินอะไรเสร็จ ไซขนซะเลยเออเขาน่ะคุณก็มาจับดูว่านกฟิตไม่ฟิตดูกันตอนนั้น จับกันตอนนั้นนะครับ หรือไม่ทีไปจับตอนตอนเช้าเลย ตอนที่ก่อนนกยังไม่บิน นะครับ สีนวล สีนวลตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย ตอนนี้เส้นอะไรแล้วเธอ เส้นแปดขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ ชื่อชั้นดีหน่อยแม่เป็นถ้วย แม่ฟ้าหลวงนะครับ พ่อเป็นนกเด็ก พ่อเป็นนกใหม่พ่อเป็นสีโกโก้ ครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าลูกตัวไหนยังไม่ได้ตรวจสอบ ก็จับเนื้อตัวดูก็โอเคนะครับ เนื้อแน่นดี นะครับ เนื้อเริ่มเริ่มสีดีแล้วออกเป็นสีชมพูแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะครับ เส้นแปดขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยอีกรอบรอบสองนะครับ ไปบิน ช่วงอากาศอากาศดีๆต้องรีบเร่งนะครับกระตุ้นหน่อย กระตุ้น อย่างตอนเช้าเนี่ยถ้า อากาศปล่อยได้ต้องรีบปล่อยเพราะว่าตอนเย็นไม่มีอะไรแน่นอน บางทีตอนเย็นฝนมาเฉยนะครับลองฝนมาเต็ม เราอาจจะไม่ปล่อยบินแต่เช้านี้เราต้องอัดไว้ก่อนอากาศดี การซ้อมนกตอนนี้เราต้องชิงความได้เปรียบของธรรมชาติไว้ก่อนนะครับช่วงนี้เอาไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มรสุมเข้าอะไรเข้า มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา เพราะฉะนั้นการซ้อมนกเป็นการเปิดทางเนี่ย จังหวะมีต้องรีบไป นะครับ ถ้ามัวไปรอรอนะวันแข่งก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว แล้วเขาสมาคมเขาไม่รอเราด้วยเขาแข่งนี่เขาแข่งกระโดดกระโดดกระโดด เพราะฉะนั้น เราชิงความได้เปรียบของธรรมชาติอย่าไปรอนะครับ รอไม่ได้หรอก ถ้ารอแล้วถึงเวลาแข่งเนี่ยเราต้องไปเร่งซ้อม ไปเร่งซ้อมพอเร่งเร่งปั๊บถ้าเร่งอากาศดีๆก็ไม่เป็นไรรอด แต่ถ้าไปเร่งนี่ไปเจออากาศไม่ดี ไปเจอ ฝนเจอเมฆกลางทางเนี่ยเจ๊งเลย นะครับ นกอ่อนไม่มีประสบการณ์เนี่ยไปเลยนะครับที่หลุดหลุดไปเป็นเข่งก็มี นะครับ ถึงไม่หลุดเป็นเข่งก็หายไปสามวันสี่วันก็เสียศูนย์ละ ถือว่าเสียศูนย์ ต้องมานั่ง ตั้งลำกันใหม่นะครับ นกปล่อยบินอยู่บ้านนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะครับมีนะครับก็มีเฉียวปีกมาบ้าง มีเฉียวปีกมาสองสามตัวนะครับ ก็หนักอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ส่วน แรกๆเลยก็หายดีแล้วขาหักก็หายดีแล้ว ครับปล่อยบ้านนี่บางทีก็ไม่ อย่าคิดว่ามันปลอดภัย ไม่ปลอดภัยตรงไหนเวลาปล่อยเช้าๆเนี่ย ชาวบ้านก็ปล่อยกันเต็มหมด บางทีมันก็มีนกชาวบ้านนะบินมาหาเราเนี่ย ฝูงเราก็ความดึกคึกคะนองของมันก็ไปรวมกับฝูงเขาไปกับเขาไปก็ไปในเมืองนะครับ ไม่คุ้นเคยบรรยากาศ เรื่องสายไฟเสาอากาศเสาทีวี ไปกับเขา กลับมาไม่ครบ ถึงกลับมาก็ บาดเจ็บกลับมา ปีกมั่งหน้าอกมั่งนะครับ ปล่อยนกเนี่ย DK.BANG0BON ถึงไม่อยากปล่อยเช้าเช้าเช้ามากๆเราปล่อยสายๆดีกว่ากินข้าวเสร็จแล้วปล่อยอยากให้กินเยอะเดี๋ยวนี้นกเคยละ กินข้าว ครึ่งกระเพาะแล้วก็ปล่อย บดไปเลยโม่ไปเลยถึงเที่ยง ครับ ปล่อยเข้าปล่อยออกปล่อยเข้าไปออกไอ้ตัวไหนที่มันแข็งแรงมันก็จะบินยืนระยะของมัน บางตัวได้ถึงสองชั่วโมงบางตัวนะ เราไม่ได้พูดภาพ ภาพรวมนะว่านกบินทั้งฝูงสองชั่วโมงไม่ใช่ สมมุติว่าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมี สักห้าสิบสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ที่ยืนบินยืนพื้นตลอด แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นประเภท พวกเขี้ยวลากดินนกเก่านกอะไรเนี่ยบินบินแล้วก็รีบลงมาเพื่อที่จะมาเข้าคู่ เพื่อที่จะมาเกาะคู่กันในกรงนะครับพวกนี้พานิสัยเสีย นะครับ ครับที่เหลือเดี๋ยวก็ดูภาพ นกบินนะครับ ก็ไม่มีอะไร YouTube ห่างเหินไปหลายวัน เดี๋ยวสมาชิกจะเหงานะครับไม่เห็นไหมครับเห็นฝูงไหมครับ บางทีแต่เก้าโมงเก้าโมงเนี่ยกินข้าวเสร็จเก้าโมงครึ่งก็ปล่อยแล้ว ทยอยปล่อยถึงเที่ยง นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยเช้านี่มันต้องรีบเร่ง ต้องเรียกนกลงกินข้าวอะไรต่ออะไรสู้กินข้าวก่อนดีกว่า กินข้าวแล้วปล่อย นะครับ มันจะไปกินหนักตอนมื้อเย็นเองนะครับ มื้อเช้าๆเนี่ยเราฝึกไว้ครึ่งกระเพาะ นกก็ไม่อ้วก นะครับ รับรองว่าฝึกไว้นกไม่มีอ้วก ใหม่ๆอาจจะอ้วกครั้งสองครั้ง แต่บ่อยๆแล้วดี เราไม่ต้องเร่งรัดว่าเออ ต้องรีบให้ลงมาเลี้ยงข้าวแปดโมงครึ่งเก้าโมงแล้วไม่ต้อง บินได้ทั้งวัน กินก่อนบินที่หลังนะครับ โอเคนะครับ